สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่กำลังจะเข้ามารับชมนะคะ ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ตอนนี้ย่านะคะ ก็มาถึงบ้านนะคะ ตอนนี้กองทัพก็หิวข้าวแล้วนะพนักงานลงย่านะคะ นั่งสมอสแมหิวข้าวพระสินน้องทีม
สวัสดีค่ะ
พนักงานลงย่าปะไปมาดิไปซื้อส้มตำมากิน
ส้มตำร้านใดอย่าบอกว่าร้านเก่า
บอลานบุญหลาย เอาอย่างหัว
หึ
อุ้ยนั่นได้รถพูนสับ ยืมมอไซค์เนี่ย
บ่แม่นรถเขามาจอดทิ้งไว้
ของผู้ใดก็ยืมก่อนเด้อ
จักเลยบ่แม่นของคุณทรัพย์
ของของเจ้าของก็ห่าง เอ้าบัดทีนี้มีแต่รถห่างๆป้าถ้าเขาจับเจ้าเดลากรถเขา
เออ
โอ้ยืมเลยเด้อค่ะ เออยืมเลย เออควันจอยทำแบบนี้น่ะ โอเคมากเลยเนี่ย นี่นี่
รถเรามันผุแล้ว รถเราสภาพมันไม่ได้แล้ว
เอาซาเล้งเราไปทำแบบนี้โอเคเลย
เว้นแต่ซื้อใหม่เลย
ขายขนายนำคางได้อยู่
ของของของเขานี่ เออทำซาเล้งให้มันเบาแต่ของเราซาเล้งเรามันหนัก
นี่น่าทำแบบนี้มากๆเลยนะแม่แม่สิรถไถบูฮูเด้อค่ะ แต่ว่ายืมแล้ว เขามาจอดไว้ตอนเมื่อเช้าตอนที่ควานจอยไม่อยู่
อ้าวจะเอามาไว้ทำไม
เขาบอกว่ามาเอาหญ้าเดี๋ยว ก็เลยถามเขาว่าใครอ่ะโอ้ควานจอยรู้จักอยู่เขาว่าอย่างนี้
เอา
เออควานจอยหูจักแต่ข่อยบ่หูจัก
ปัจจัยรู้จักอยู่เขาว่า
แมน
คุณจะพาไปซื้อส้มตำที่ไหน
ส้มตำของบุญหลาย บุญหลายไลน์มาบอกว่า
อ้า
กินข้าวเที่ยงยัง บอกว่ายังส้มตำเด้อค่ะ เปิดร้านแล้วว่าซาน
นี่เหรอ
แมน
เฮ้ย
มีหลักฐานในไลน์คุยกันแล้ว
ใช่ไหม
สิพาแม่แม่นางซาเล็กไปซื้อส้มตำเด้อค่ะ เอาถ้าบ่เชื่อเด้อค่ะ ไปฮอดนี่ส้มตำเสร็จแล้วเด้อค่ะบ่ต้องสั่งให้เสียเวลาพร้อม
เขาไม่มีคนนะ
ห่อนอีหลีแถวนี้ก็เงียบไปเลยเนาะ เพราะว่าเขาเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลยเนาะ คือร้านค้าข้างหน้าศูนย์โค้ดก็จะเงียบๆนะคะแม่แม่ซีเพราะว่าลานแสดงนะคะเขาได้ย้ายไปอยู่ในศูนย์โค้ดนะคะ ข้างในลึกๆตรงกลางนะคะ ห่อนแห้ง เขาเปิดไฟเลี้ยวคือจะได้
ขอให้แฟน มันต้องมี นักท่องเที่ยวมาดูเยอะ
ป๊าดรถคืองามแท้อีพ่ออีแม่อู้ยรถงามแห้งหลาย ผู้ข่อยเปิดประทุนเด้เจ้าบ่งามคือข่อยดอก ฮอดแล้วร้านส้มตำ ส้มตำบุญหลายมาแววแววแวว
ส้มตำบุญหลายมา
นี่เด้ของท่านจอยเตรียมไว้ให้แล้ว
เห็นบอบอกแล้วว่ามาหอดได้ส้มตำเลย
แม่ค่ะ
นี่ เพราะว่าเขาสั่งส่วนตัวแล้ว
เพราะว่าสั่งยำหมักม่วงยำหมักม่วงบนหลายอร่อยมาก
อ้าว
ทำทำให้พ่อฟานเขาไปหนึ่งชุดยำมะม่วงไม่ได้ไม่ไม่เก็บตังค่ะ เอาในออเดอร์นู้น
หูยำมะม่วงไม่เก็บตังค์หูขอบคุณหลายๆค่ะ เฮาเฮาเฮากับซองเฮากับ
ควานจอยอุตส่าห์มาเยี่ยมถึงนี่
นั่นแหละ
เฮาสิลักสูตรเขาเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี
อย่ามาลักสูตรเพิ่นเด้อเพิ่นสิบ่บ่มีเดี๋ยวยายาเด้อ
เป็นได้หายดีแล้ว
หายแล้ว
ให้แล้ว
เดี๋ยวยำแรงยำแรงเลยนะกัน เดี๋ยวมาส่ง
เดี๋ยวรอยำมะม่วงแป๊บนึงค่ะ
ได้ได้ได้ค่ะได้
รอก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเราเราจะขโมยสูตรบุญหลายมาแววแววแวว ว้ารถแหม่คืองามแท้ เขามีทะเบียนนะสิซื้อเลขเลยค่ะ มีหน้าขายหน้ามีบ้านขายบ้าน แต่ตอนนี้หน้ากับประกาศขายอยู่แต่ว่าขายบ่ได้
ได้แฝงสื่อบอ ซื้อหน้าปรุงอย่างไรรอได้เร็ว ไปใส่
เมื่อวานนี้นี่ลุงฟันจอยแจกยา แจกยาว่า บ่ได้ว่าสิไปขอให้ลอยจักซีมาเพราะว่าอยู่นี่ไล่บ่ได้ไล่สามมื้อนะบ่มียา
คือเอาคือบ่ไปเอา เอาคือบ่ไปเอา
จนเพิ่นมาเบิดเร็ว
อืม
เออ
ได้ได้
เดี๋ยวนี้หลอดมันอันนั้นนะเด้มันอ้วนนะเด้มันอ้วนมันบ่ทองปองคือเก่าเด้
บ่
แต่แต่สมัยอยู่วังทะลุพุ่นนะป๊าดหลอดชีพ
แม่น ตัวน้อยๆที่ยายป้อนนมอ่ะ
บ่หญ้าหญ้าเราเหมาให้สร้างตกงาน แต่หนูก็ได้สองตัวหนึ่งป้าเมื่อวาน
นี่รอรอยำมะม่วงสูตรบุญหลายนะ
สูตรบุญหลายหรือสูตรคุณแหลนเดี๋ยวนี้
สูตรบุญหลายค่ะ แต่ว่าสอนให้บุญแหลนช่วย
แต่ว่าคุณแหลนเฮ็ด
อืมแม่น
โอ
เพราะ
ขอ
้
ว่า
ลูกมือนะ
โอ
หาลูกมือค่ะ บุญแหลนเขา
้
ดูจะหน้างอทั้งสองคนแล้วนะคะเขาถ้าเหนื่อยแล้วก็จะหน้างอแล้วค่ะ
ไม่ได้เหนื่อยค่ะฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อน
มันมันฮ้อนนะ
ฮ้อน
ต้องติดพัดลมเนาะ
ตื่นร้านมาเพิ่งไม่ทำค่ะมาฮ้อนค่ะ
มันฮ้อน
มันร้อนเอาฝนจะตก
มันฮ้อนเอา
มันฮ้อนเอาฝนจะตก
เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ได้ส้มตำเสร็จแล้วนะคะแถมทั้งยำมะม่วงโอ้ยแถมหลายอย่างแห้งแถมแคบหมูอีกนะคะเราเดี๋ยวไปกินกันที่บ้านนะคะว่าจะแซ่บสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะ โอ้ ขับรถได้บาดเสียวอีหลี อยากได้ซาเล้งคันนี้เขาขายต่อบ่รู้
ฮะ
สิผ่อนเอาดอกว่า
มือละห้าสิบบาท
แม่น เขา
มือละห้าสิบคะแนน
เขาขายต่อกับสิผ่อนเอาเพราะว่าบ่มีรถใช้
ก็ขายอยู่เลย เอากับไปเอากับไปซ่อมไอ้บีเอ็มเขาเป็นหยัง
ลองซ่อมให้ได้แบบนี้คือเขาแหม
เบิ่งสภาพบีเอ็มเขาเบิ่ง
ถ้าเปรียบสภาพ บี เอ็ม
อ้าวเสาหามาตัวนั้น ทั้งใดทั้งใดทั้งใดนั่นนั่นนั่น
เอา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  อ้าวพี่น้องมาแต่ทางใดคือหลายแท้ไปจากใดมาจากใดนี่ เฮ้ยมากินส้มตำ
เลยขับบลอกูบลอเยอะ
มาแล้วนะคะโอ้ส้มตำโอ้สีสันเป็นตาแซ่บหลายนี่มียำหมกม่วงเขาแถมมา แปดสิบบาทเมื่อนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี นี่แปดสิบบาทแปดสิบคะแนนนะคะตอนนี้ก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
ผักทำไม เออจาน
นี่ ตอนนี้สินมาว่ะสิน
พี่ว่าสิ้นเลย จ้ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้
ฮะ อีจานเดียว
บ้านสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เขากินอะไรดู